สวัสดีครับตอนนี้ผมมาจู่โจมที่สำนักงานสาขาพรรคประชาชาติระดับที่ 5 จังหวัดยะลาเขตพื้นที่เลือกตั้งที่ 2 มีความสำคัญยังไงครับอาจารย์ครับอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าฮะเพราะว่าอาจารย์สมมาจะเป็นวันหยุดอาจารย์กลับมาก็จะมาอยู่นอนนี่ คือเป็นการพบปะประชาชนด้วย
และที่นี่นะครับที่สำคัญคือเป็นบ้านเกิดของอาจารย์วันนอร์มูฮัมหมัดนทานะครับ
อาจารย์ วันมหมัดโนมัทะ
ครับซึ่งเกิดที่นี่และบ้านหลังนี้นะครับเป็นถิ่นกำเนิดของท่านครับนักการเมืองที่ชาวจังหวัดยะลาอำเภอรามันรักใคร่มากเดี๋ยวไปชมด้านในนะครับว่ามีอะไรบ้างครับสักครู่ครับ
อ่าฮะ
อาจารย์ครับลองเล่าประวัติความเป็นมาให้ฟังหน่อยนะครับว่าที่นี่เป็นอย่างไรบ้างครับ
แต่ก่อนที่นี่เป็นทุ่งนาเป็นนาร้างเหมือนกับนาร้างไม่ได้ทำนาแล้วตอนนั้นยกเลิกแล้วอาจารย์มาซื้อที่ตรงนี้แล้วก็มาสร้างบ้านใหม่แต่บ้านเดิมอาจารย์อยู่ อีกหมู่บ้านหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาสร้างบ้านอันนู้นเป็นบ้านของสุกาโน
ครับ
สสสุกาโนอันนู้นเป็นข้างหลังนู้นเป็นบ้านของนายกอบจเมื่อกี้ที่ร้านน้ำชาเมื่อกี้
อ๋อท่านสุกโน ครับ แบ่ง section ในพื้นที่เท่าไหร่นะฮะ
ประมาณ15 ไร่
15 ไร่นี้ อย่างไรบ้างครับเห็นที่ผมเห็นนี่เศรษฐกิจพอเพียงเลยนะครับเป็น
คือ
น้ำ
อันนี้เป็นคนดูแลที่นี่
ครับ
เป็นญาติของอาจารย์วันนอร์แล้วก็อยู่บ้านนี้แต่ก่อนครั้งแรกที่สร้างนี้อย่างเดียว
ครับ
พอหลังๆก็ขยาย ญาติพี่น้องก็มาอยู่ที่นี่หมดเลย
โอ้
คือยามเฒ่าแก่อะไรก็จะ
แรกก็เพียงแค่สร้างอาคารคอนกรีตเล็กๆนี่แหละครับอยู่แบบ โอ้พื้นบ้านนี่แหละ
เป็นบ้านนะ
ที่เห็นนี่นะครับนี่คือจุดวางแผนในการที่จะดำเนินนโยบายทางพรรคการเมืองดำเนินกิจกรรมทางการเมืองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะ ลงสมัครแข่งขันทางการเมืองทั้งท้องถิ่น
อ่าฮะ
ทั้งระดับชาติ
ระดับชาติ
นะ ก็อยู่ที่ หมู่บ้านตรงนี้แหละครับ
ครับ
นะ มาพูดคุยกันเพื่อจะวางแผนนโยบายอย่างไร
อ่าฮะ นโยบาย
ต่อสู้กับ พรรคอื่นอย่างไรและนี่ปลูกฝังของ สมาชิกพรรคอย่างไร
นโยบาย
ผมเข้าใจนี้นะครับ
คือ เจตนารมณ์ครั้งแรกอาจารย์เนี่ยจะ ทำเป็นโรงเรียนการเมือง เวลามีประชุมอะไรก็จะมาประชุมแทนนี้
ครับ
นะฮะ
มีห้องพักอะไรอยู่พอเพียงเหรอถึงขนาดนั้นเหรอ
ไม่ มาเฉพาะเรียกชาวบ้านแถวนี้มาใช้บริการตรงนี้เป็น
ครับ
ใครจะศึกษาเกี่ยวกับการเมืองก็มาศึกษาที่นี่